ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ แม่บ้านฝรั่ง แม่บ้านอาหารกล่องนะคะ แม่บ้านอาหารกล่องฝรั่งนะคะ วันนี้เราจะเสนอเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อ เมื่อก่อนเราก็ทำ meatball ใช่ไหมคะเป็นคล้ายๆลูกชิ้น แต่อันนี้เป็นเนื้อเขานะคะ เป็นเนื้อ เนื้อจะเจอกันกับ potato mashed potato นะคะ เป็นมันฝรั่งบดนะคะ เราก็จะทำไม่ยากนะคะ อันนี้ง่ายอีกแล้วค่ะ ตามสไตล์คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ จะไปเวฟแค่นั้นเองนะคะ จะไปเวฟแค่นั้นเอง โอเคนะคะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปเจอกับแม่บ้านอาหารกล่องอีกแล้วค่ะ เข้าไมโครเวฟแค่ 6 นาทีนะคะทุกคน เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ง่ายจริงๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูอาหารกล่องอีกแล้วนะคะทุกคน อาหารกล่องอีกแล้ว จะเป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อ beef meat กับเจอกันกับ mashed potato เพิ่นว่าเป็นมันฝรั่งบดนะคะ กับเนื้อนะคะ ข้างในเขาก็จะปรุงรสเรียบร้อยเหมือนข้าวราดแกงของบ้านเราประมาณนี้นะคะ ดูรูปร่างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไปดูสิคะข้างในจะเป็นยังไง จะอร่อยไหม อันนี้ยังไม่เคยทานเลยนะคะ meatball เคยทาน แต่อันนี้ยังไม่เคยทานค่ะ ไปดูกันค่ะ แล้วก็เวฟมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในเวลา 6 นาทีค่ะทุกคน มาแกะดูสิว่าจะน่าอร่อยไหมคะ ใช้เวลาเวฟ 6 นาทีค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หอมค่ะ เครื่องเทศน่าจะเยอะ หน้าตาเขาจะออกเป็นแบบนี้นะคะ รสชาติคุณป้านงว่าคล้ายๆลาซานญ่านะคะ ลาซานญ่าคล้ายๆกันค่ะ รสชาติจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ อาหารกล่องอาหารฝรั่งนะคะ ง่ายๆนะคะทุกคน หาตามช็อปทั่วๆไปค่ะ โอเคนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอาหารของเรานะคะ อาหารกล่องของเราใช้เวฟแค่ 6 นาทีนะคะ ก็ทานได้แล้วนะคะ รสชาติเขาจะออกไปทางลาซานญ่าอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คนไทยทานได้ค่ะ เพราะว่ากับมันฝรั่งบดนะคะ เพิ่มรสชาติของความอร่อยค่ะ ไปทานข้าวกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ แม่บ้านอาหารกล่อง แม่บ้านขี้อวดนะคะ เมียฝรั่งขี้อวดค่ะ ไปค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ